ทุกคนรู้ไหมครับ สารเคมีรอบตัวที่สามารถดับเพลิงได้มีหลายชนิด โดยที่คุณอาจไม่รู้ว่ามีอยู่ในบ้านหรือสถานที่ใกล้ตัวของคุณอยู่แล้ว และสารเคมีที่พบได้ง่ายและสามารถช่วยในการดับเพลิงในกรณีฉุกเฉินนั้นมีอะไรบ้างไปดูกันครับ ตัวแรกก็คือเบกกิ้งโซดาหรือ Sodium Bicarbonate พบได้ที่ไหนในครัวใช้ทำขนมหรือดับกลิ่นวิธีการทำงานเมื่อเบกกิ้งโซดาโดนความร้อนจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งช่วยตัดออกซิเจนทำให้ไฟดับนั่นเองครับใช้กับเพลิงน้ำมันจากกระทะขนาดเล็กและเจ้าตัวเบกกิ้งโซดานั้นก็ปลอดภัยไม่ติดไฟด้วยนะครับตัวต่อไปก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เคมีเหล่านี้เราจะพบได้ที่ไหนใช่ไหมก็พบได้จากเครื่องดื่มน้ำอัดลมที่เราดื่มอยู่ทุกวันนี้นั่นเองวิธีการทำงานดันออกซิเจนออกจากบริเวณที่เกิดไฟทำให้ไฟดับเร็วขึ้นนั่นเองใช้กับไฟจากของเหลวไวไฟและไฟฟ้าประเภท
วิธี ครับ ครับ ครับ
B และประเภท C ข้อดีคือไม่ทิ้งคราบและใช้ในห้องเครื่องหรือสำนักงานได้ดีตัวต่อไปเลยก็คือทราย
ข้อดี ครับ คำถาม
คือเราจะหาทรายได้จากที่ไหนล่ะก็บริเวณก่อสร้างสนามเด็กเล่นใกล้ๆบ้านนั่นเองครับทรายเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายและใช้งานได้ไวที่สุดวิธีการทำงานคลุมเปลวไฟเพื่อปิดกั้นออกซิเจนทำให้ไฟเนี่ยไม่ลุกลามไปยังพื้นที่ส่วนอื่นๆใช้กับไฟจากโลหะเช่นแมกนีเซียมหรือสารเคมีบางชนิดที่ทำให้เกิดเปลวเพลิงใช้ทรายปลอดภัยไม่ติดไฟไม่เป็นสิ่วไฟฟ้าด้วยนะครับและตัวสุดท้ายก็คือเกลือหรือโซเดียมคลอไรด์เป็นสิ่งที่พบได้ง่ายที่สุดในสิ่งรอบตัวของเราทุกชนิดบ้านต้องมีเกลือไว้ติดในครัวเพื่อปรุงอาหารใช่ไหมครับแต่เกลือนี่แหละสามารถดูดความร้อนและกดเปลวไฟได้อย่างดีวิธีการทำงานโรยเกลือลงบนไฟจากน้ำมันเพื่อดูดความร้อนและกดเปลวเพลิงไว้ใช้กับไฟในกระทะที่เกิดจากน้ำมันควรใช้เฉพาะในปริมาณที่มากและกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเคมีรอบตัวที่คุณไม่คาดคิดว่ามันสามารถใช้ในยามฉุกเฉินได้ดีมากๆเพื่อความปลอดภัยทุกบ้านก็ควรมีถังดับเพลิงไว้นะครับหรือถ้าหากในกรณีฉุกเฉินก็สามารถหาสารเคมีเหล่านี้เพื่อช่วยดับไฟเบื้องต้นได้นั่นเองด้วยความห่วงใยจาก
สุด งาน ใช้ ใช้ ทุก แต่ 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 ครับ ครับ
Worldchemical